โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Garena Free Fire ที่น่ารักทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลด Free Fire X แปดหก เวอร์ชั่นมือถือนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ปล่อยตัว มันชื่ออะไรนะ ตัวคอมนะครับ เออ จริงๆผม ผมได้เปิดดาวน์โหลดตั้งแต่วัน วันพุธแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งลงคลิปสอนโหลดตัวคอมเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ผมก็มาทำตัวมือถือต่อนะครับ ส่วนตัว Mac นะครับ อาจจะรอก่อนนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมแจ้งไปในโพสต์ชุมชนนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดซับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่ผมลงอะไรใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมคร่าวๆนะครับ มันก็จะมีครบทุกอย่างนะ พวกกิจกรรมอะไรเงี้ยภารกิจเหรอ เนี่ย ชุดอะไรก็มีหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมคร่าวๆ อันนี้ก็น่าจะกิจกรรมใหม่นะครับ อันนี้ผมอาจจะทำ ทำคลิปอีกนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ตอนนี้เพชรยังไม่เหลือ อันนี้ก็กิจกรรมมาชุดอะไรวะ เขาเรียก
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อิทาจิ อ๋อ อันนี้ผมก็ไม่ได้โหลดซับนะครับ ผมโดนลิขสิทธิ์แล้วมั้งเนี่ย เสียงอะไรวะ
นินจาเนี่ย
อันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับก็รับไปนะ ก็ท้าทายไปเลย
เทวีสุริยะ
คืออะไรวะ
ถ้ายังมีความสามารถซ่อนอยู่ ก็ปลดปล่อยออกมาให้หมด
อันนี้คือชนะเหรอ
ฉันคือผู้ที่จะเปิดโปงปริศนาของโลกใบนี้
โอ้โหทำไมมัน
ฉันนี่แหละจะเป็นผู้ครอบครองทุกสิ่ง
มันเบียวอย่างนี้อะท่านผู้ชม เฮ้ย ผมได้การ์ดนี้สิบใบว่ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวหมุนให้ดูคลิปหน้านะ เออ เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนโหลดก่อน ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะไปโหลดนะครับ สำหรับใครที่อยากลองนะครับ ก็คือสามารถลองได้เลยนะครับ คือใช้ได้ทุกเครื่องนะครับ พวก พวก อ่า Android นะครับ ได้ทุกเครื่องได้ทั้งหมดเลยนะ ก็ตัวนี้มันก็จะช่วยให้ตัวเกมของเราลื่นขึ้นนะ เพราะว่ามันกินอ่าทรัพยากรในเครื่องเราอะน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวระบบ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ระบบปฏิบัติการนั่นแหละ เป็น เอ็กซ์ แปดหก นะครับ มันก็เลยกินทรัพยากรของเครื่องเราน้อยลงนะ มันก็ทำให้เกมเราเนี่ยรันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบจากตัว เอ็กซ์ หกสี่ ที่เราโหลดมาใน Play Store นะครับ มันก็จะค่อนข้าง อ่า กระตุกกว่านะครับ หรือว่าสมมุติ อ่า ผมเล่นในตัว X เอ็กซ์ หกสี่ เนี่ย ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เฟรม แต่มาเล่น เอ็กซ์ แปดหก เนี่ย ก็จะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรม อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะอะไรขนาดนั้นนะ มันก็แล้วแต่เครื่องด้วยนะครับ ว่ามันจะรองรับ อ่า ระบบ อ่า เอ็กซ์ แปดหก หรือเปล่านะ ส่วนถ้าใครอยากเข้าใจแบบละเอียด คือผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Free Fire X แปดหก เนาะ อันนี้คือเวอร์ชั่นมือถือนะครับ แล้วถ้าใครโหลดไปแล้วมันมีอาการกระตุก กระตุกเนี่ย ทุกคนก็สามารถลบไปโหลดตัว เอ็กซ์ หกสี่ ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทุกคนก็สามารถลองได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปมันยาวนะครับ ผมจะตัดนาน อาจจะไม่ลงวันนี้นะ ถ้าผมทำยาวอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Free Fire X แปดหก เวอร์ชันมือถือตัวล่าสุดกันเลยครับผม ไปเลยครับผม let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนพยายามเข้าลิงก์ให้ถูกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์คอมหรือลิงก์มือถือเนี่ย ถ้าทุกคนเข้าผิด ถ้าทุกคนอ่ะเอาตัวมือถือไปโหลดของคอมเนี่ย มันก็จะติดรหัสนะครับ เพราะว่ามันจะยากกับท่านผู้ชมนะครับ คือผมทำแยกไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเวอร์ชันมือถือนะ มันก็จะเขียนบอกว่าเวอร์ชันมือถือนะ ถ้าเวอร์ชันคอมมันก็จะเขียนบอกเวอร์ชันคอมนะครับ ทุกคนพยายามกดเข้าลิงก์ให้ถูกด้วยนะ อ่า เมื่อเข้าลิงก์เวอร์ชันมือถือมาเนี่ย มันก็จะเป็นรูปมือถือด้านหลังเลยอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็เป็นรูป Free Fire นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าแจกฟรี Free Fire X แปดหก เวอร์ชันมือถือล่าสุดอย่างนี้นะครับ อ่า ให้ทุกคนเลื่อนลงมาเลยนะครับ เมื่อเข้าลิงก์มาแล้วนะครับ ลิงก์เนี่ยผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทั้งสองเวอร์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่ามือถือนะครับ อ่า เลื่อนลงมามันก็จะบอกคำอธิบายวิธีติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่า ช่องทางการติดต่อเนาะ ให้ทุกคนมาที่ด้านล่างสุดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะบอกจำนวนคนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะ แล้ววิธีการดาวน์โหลด ถ้าใครอ่าเป็น เอฟ ซี ช่องผมเนี่ย นานๆก็น่าจะรู้วิธีโหลดนะ ก็อันดับแรกนะ ให้ทุกคนมาตรงอ่า name a fair price นะครับ แล้วก็ใส่เลขศูนย์ไปนะ จากนั้นกด อ่า ตัว อ่า อันนี้เนี่ย ตัวสีชมพูเนี่ย กดเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้ให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงล่างสุด แล้วมาตรง add a tip นะครับ ตรงนี้เนี่ย ใส่เลขศูนย์ไปนะ รอสักครู่นะครับ แล้วก็กด give give หรือ get วะ น่าจะ give มั้ง อ่า เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้คือผมโหลดแล้วนะครับ คือถ้าทุกคนยังไม่โหลดมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้ทุกคนเลย อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ อ่า ก็จะกดดาวน์โหลดอีกครั้ง มันก็จะอยู่ที่คลังดาวน์โหลดของท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวผมไม่ดาวน์โหลดดีกว่านะ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จทุกคนก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ที่มันบอกว่า Free Fire X แปดหก O B ห้าสิบ by X two Style อย่างนี้ ให้ทุกคนเมื่อดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดเข้า อ่า ตัวไฟล์ตัวนั้นเลยนะ ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะบอกว่าการติดตั้งการอัปเดตของแอปพลิเคชันที่มีอยู่นี้ไหม คือให้ทุกคนกดติดตั้งไปเลยนะครับ ถ้า ถ้าใคร อ่า เคยดาวน์โหลดจากผมไปแล้วตัวเวอร์ชันก่อนนะ สามารถติดตั้งทับได้เลยนะ แต่ถ้าใครเป็นตัว เอ็กซ์ หกสี่ นะครับ ควรลบก่อนนะครับ แล้วค่อยมาโหลดตัว เอ็กซ์ แปดหก ไม่งั้นมันจะไม่ทับกันนะครับ คือให้ลบแล้วก็ดาวน์โหลดตัว เอ็กซ์ แปดหก จะปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เพราะฉะนั้นกดติดตั้งไปเลย อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะ อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็สามารถกดเปิด แล้วก็ไปดาวน์โหลดทรัพยากรอะไร แล้วก็เล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมากดเปิดกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าเมื่อดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะให้ทุกคนเข้าเกมมาปุ๊บ มันอาจจะยังไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรนะทุกคนก็ต้องไปดาวน์โหลดทรัพยากรอะไรนู่นนี่นั่น ให้มันครบนะครับ แล้วก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วผมอยากย้ำนะ ถ้าอยากให้มันลื่นนะครับ อ่า ทรัพยากรตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลบๆไปนะครับ มันก็จะช่วยให้เกมเราเนี่ยแบบลื่นขึ้นนะ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ <coughs> ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับวิธีการสอนโหลด แล้วก็สอนติดตั้ง Free Fire X86 เวอร์ชันมือถือเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ ก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ